โอ้โห อย่าเพิ่งใช้กำลังจ้า โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเอเลนเอ้ย มิคาสะ อย่ามาซึ้งตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะแบบโอ้ยประทับใจอ่ะโอ้ยซีนนี้ดีนะ สวัสดีค่ะ พบกับ Overload คนอย่างล้น และวันนี้เราจะมา React Attack on Titan Season สอง ตอนที่ เจ็ด ก็ค้างคาไปกับตอนที่แล้วเนาะ ตอนที่แล้วเป็นตอนที่ทำให้เราได้รู้ว่าเป็น point สำคัญเลยว่าใครคือไททันมหึมาแล้วใครคือไททันเกาะ เราแอบตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยทำไมมันเฉลยเร็วจังเลยวะ แล้วแบบเป็นคนใกล้ตัวด้วยนะประมาณนี้ ตอนต่อไปน่าจะเป็นตอนที่ต้องต่อสู้กันแล้วแหละระหว่างเอเลนกับตัวไททันเกาะและไททันมหึมา แต่ประเด็นคือสองคนเนี้ยจริงๆตัวเบอร์โทอะค่อนข้างมีความประนีประนอมนิดนึงนะ แต่ตัวไลเนอร์เนี่ยมันมีความแบบว่าเลือดร้อนแล้วมีความแบบว่าอยากจะให้เอเลนไปเป็นพวก แต่พอเอเลนแบบว่าไม่เอาด้วยแล้วกลายเป็นว่าแบบเป็นอย่างเงี้ยเออมีการเผยให้เห็นเหมือนกันว่าจดหมายของแอนนี่ที่ได้มามันมีการบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะแผนการทั้งหมดอ่ะเรามันมีการรู้เห็นเป็นใจกันทั้งหมดสามคนก็มีแอนนี่ด้วย ซึ่งแบบว่ามันก็เลยมาเฉลยตอบโจทย์ฉากที่ว่าแอนนี่กำอย่างเงี้ยแต่ตัวไลเนอร์ไม่ตายคือเราอ่ะตอนแรกไม่เอะใจนะตอนแรกก็โอ้โหไลเนอร์เก่งว่ะแต่พอตอนเนี้ย ตอแหลจัง อะไรประมาณเนี้ยคือแบบว่าโอ้โหคือก็คิดไว้แล้วว่าทำไมถึงกำขนาดเนี้ยมันไม่ตายแล้วไลเนอร์มันจะเก่งอะไรขนาด จริงๆเลยก็เรามาดูกันต่อกันน่าจะดูเดือดอยู่นะตอนต่อไปอ่ะคิดว่าไม่รู้เหมือนกัน
俺は
ฉันจะกลับบ้านเกิดที่ไม่อาจกลับไปได้อีก
帰れなくなった。は安全な内地に勤務できる憲兵団狙いで兵士。なんで兵士に？俺は殺さなきゃならねえと手で巨人どもを皆殺しにしなきゃならね
ต้องฆ่าไททันทุกตัวด้วยมือของฉัน โอ้ยเอเลนก็ปณิธานแน่วแน่คือการฆ่าไททัน เมนูนี้จะอยู่ในเอ่อ Weathering with You นะทุกคน ถ้าใครดู Weathering with You ก็จะพอนึกออก
え。がだったっけ？
โอ้ย เอเลนกัดแล้ว โอ้โหดูเดือดเลยอ่ะอืมโอ้ยไททันมาคือมาก็ใหญ่แบบใหญ่เกินต่อยทุ่มล็อกอืม โอ้ย อืม โอ้แล้วแบบเป็นคนในทีมด้วยกันเองอ่ะ มีคนโดนจับอีกคนด้วยไอ้ใครอ่ะ ยูมิวกับใครวะ ยูมิวกับใครอ่ะน่าจะไม่กินหรอกน่าจะอมไว้อ่ะแล้วแบบลักพาตัวไป อืม แต่ใครอีกคนนึงอ่ะ คุณนายเข้าสู่สถานะพร้อมรบ อืม โอ้ โอ้โห มันคือมาสุด อืม โอ้โห อืม
やはりこいつは図体だけ。普段相手にしてるサイズの巨人。いける。
อุ้ย
今だ、削り取れ。
อืมอะไร อะไร อืม มันซ่อนทีเด็ดไว้ด้วยอ่ะ อืมโอ้โหร้อนจนแบบลวกเลยอ่ะ โอ้มันเอาน้ำมาจากไหน เออ
で消えましたが、
อ๋อ แต่รอบนี้มันไม่หาย
保ったまま
เหมือนเตาหลอมที่ตาดูข้างล่างไว้อยู่
立体機動の攻撃ができません。
มันปล่อยเพื่อยื้อเวลาแน่เลยอ่ะ
目標の背後で待機しろ。班はここで待機。
หน่วยสองเราอยู่ตรงนี้
指揮はラウダに任せる。彼らを捕らえることはもうできない。殺せ。
โอ้ ข้าทิ้งซะอย่าลังเลโอ้ย
アルミンと一班は私についてこ
อืม อามินคือ เมนของฉัน คนนี้คือใครอ่ะเพราะว่า
まだきっと死んでません。
ยูมียังไม่ตายหรอก
どうか。
อืม แล้วนี่กับเบอร์โทรอยู่ไหนครับ เจ้าพวกนั้นยังไม่ได้ส่งโลกัน ไม่ มันคือ <laughs> มันคือไททันน้อง อือโอ้โห เฮ้ย หมดสติเลยเหรอ อืม ปัสสาวะเวนั่นไอคนที่เอาแต่พลาดเรื่องหน้าที่ทหารไม่หยุด คนที่ซ้อมต่อสู้กันต่อตอนนายเอามือให้ฉันมาตลอดเลยนะ มีความคู่ปรับอะแบบแต่ก่อนจะเป็นแจนใช่ไหม ตอนนี้เป็นไรเนี่ยละ
時でも冷静にのことを一番に考えるやつでたらいい
ได้แบบนั้นก็คงจะดี
思っ
ไม่ได้อะไม่เข้าใจอืมไม่ได้
まるで効かない。
อืม เฮ้ยทำไมมันเป็น การโจมตีของอ๋อ เป็นภาพมอง กับใบมีดของฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ มันต้องมีจุดอ่อนสักจุดหนึ่งแหละ บอดี้แข็งหมดทั้งตัวไม่เหมือนแอนนี่โหเรียกความชื่อเป็นไททันก่อเนาะ เฮ้ยอยากเห็นพลังเอเลนแบบเต็มรูปแบบอะ เฮ้ย ก็คือมันอะพวกนายมันชาติชั่วของแท้เลย อืม มันเป็นคนปล่อยให้ไททันมากินแม่มันอะ เฮ้ยตัวเนี้ย โอ้ไม่ไม่เข้าเลยอะมันเป็นกรอบหมดเลยอะโอ้ต้องกำจัดทิ้ง
てめえはこの世にいちゃいけないやつだ。何考えてたんだ。本当に俺の正義感に溢れたあの
โอ้โหดูท่าแบบอย่างเงี้ย ไอ้ก้อนเนื้อมะเร็งเลยโอ้โห แรง มันก็กำจัดแกทิ้งเดี๋ยวนี้แหละไป ไม่ได้อ่ะดูดิ รุนแรงมากอืม เอ้าอ๋อเป็นภาพอีกตอนนึง
もう少し手心ってもんが人にはあんだろ。
เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันจะรู้จุดอ่อนจาก
男ならさ、
ว่าทำไมแอนนี่ถึงสามารถสู้กับไรเนอร์ได้อะ
会わなきゃ。なんで俺は
เฮ้ย
あげたわけじゃない。
อื
より力で劣るものが。
ม เว้ยตั้งท่าแล้ว
わかった。
อืม ตุ้ม
兄、降参だ。
降参なんかしてないで学習しなよ。
อืม จะหายใจไม่ออกแล้ว อืม อะไรอ่ะ
ライナーが降ってくんだよ。
ねえ兄、教えて。
โอ้โห
この技は人間用なんだ。あんたに必要あるとは思えない。
ก็ไม่คิดว่าจำเป็นสำหรับเธอหรอก
たどうか興味はある。
อืม
あいつらがやんのか。
夢のカードが。
どっちだ。
อืม มันมาโค อืมข้อศอกคือนิ่งแบบนิ่งมาก ไม่สิทำไมถึงต้องมานึกมันเอาตอนนี้ด้วยอ่ะ
まあ、どうでもいいや。
ダメだ。殴り合ったってどうにもならない。エレン、戦ってはダメだ。エレン。
โอ้ย
我を忘れた。
สติหลุดไปแล้วงั้นเหรอ โอ้โหแลกหมัดเลยอ่ะไม่คุ้มหรอกอ่า เฮ้ยหลบดี เออเฮ้ยเป็นท่าเดียวกันกับที่แอนนี่สอนเลยอ่ะเออ นั่นไงมันเรียนรู้จากสิ่งนี้จริงๆด้วย
がやってた技だ。
ことやってんのか知らねえけど、その一つはこに戦い方を。
อืม อืม อุ้ยแตกเลย โอ้ยโอ้แตกแล้วโอ้ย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  โอ้โห อ๋อสุดยอด ไม่ให้หนีง่ายหรอกนะ อืมโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหฉีกจนแบบตัวเองแบบโอ้โห อืมสุดยอดไม่เดี๋ยวฟื้นเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันฟื้นคืนได้รีบจัดการก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่ง
ひとまず壁まで近づけ。敵はエレンをさらうことだ。には逃がしてくれない。
二人とも下がれ。
อะไรอ่ะ
リアドだ。
อ๋อ
理性が戻った。
สติกลับมาแล้วเออ เอ้า
だこりゃ。
ทำไมอ่ะมันเผาตัวเองจนแบบละลายเลยเหรอ
エレンはどこだ。この状況は。
エレンたちはあっち側に。
エレン、あれが。
นั่นน่ะเหรอเอเลนาอ๋อ คุณฮันเนสเพิ่งเห็น
君を逃がすためにはライナーの動きを封じた技で鎧の足を破壊す。
ขอที่ขามันได้ไหมอ๋อ
我々の刃は通用し。ミカサ、使ってくれ。
อืมใบมีดเยอะ <laughs> ตุนใบมีดไว้เหรออามิน
お前らだぜ。もう後がないのはお前らだ。
โอ้ ฮะ มันทำไมมันพังก่อซะเองอ่ะโอ้โหเป็ดนี่แบบ มาอีกแล้วอืม
早い。
くそ、
ขาเล็งที่ขา เออ
タックルが速くて強烈だ。
早く動ける。俺らじゃ何も。
ถ้าทั้งตัวมันแข็งเป็นรูปปั้นหินจริงๆ มันคงเคลื่อนไหวแบบนั้นไม่ได้หรอก ขนาดชุดเกราะที่ใช้ในยุคก่อนเองแบบ เออ ยังมีส่วนข้อต่อร่างกายที่ไม่ได้หุ้มด้วยเลย งั้นก็ต้องตัดส่วนข้อต่อ ว่าแล้ว แล้วมันมีตรงจุดไหนบ้างอะ
倒されんならいいぜ。
แล้วก็ เออ เอาเลยเรน โอ้ยมาแล้วใบมีดมีคาสะมาแล้วมาแล้ว สรุปมิคาสะแก๊สหมดก่อนนะ อ่า เอาเลย ฟันเข้าแล้ว เออ อุ้ย โอ้โห โอ้โห เกาะหลุดเลยอะรุ่นพี่ต้องเก็บตัวอย่างหินไปแล้วนะ <laughs> เออ จริงๆรุ่นพี่ต้องเก็บตัวอย่างหินแล้วนะ กระชากคอมันออกมา กระชากไอ้คนทรยศออกมา โอ้ยไอ้คนทรยศเลยเหรอ เออ แต่มันก็ทรยศ ทรยศต่อพวกพ้อง เราชนะไลเนอร์แล้ว นี่เพิ่งแค่ครึ่งตอนไม่ถึงครึ่งครึ่งตอนเปล่าวะ เออ ครึ่งตอนเองนะ เอ้ยครึ่ง เออ ครึ่งเรื่องของซีซั่นสองเองนะ อะไรอ่ะ โอ้แตกแล้ว เริ่มแตกแล้ว หยุดแล้ว ตำแหน่งอะไรอีกอะ ระวังรอบๆไปด้วย
巨人を呼んだぞ。
โอ้ย แสงแดดมาแล้วอะ
周囲に他の巨人は見当たりません。
เฮ้ยมันจะมีไททันอะไรมาอีกอะ
ただのは見ろ、もうちぎれる。
โอ้ยเลือดกระฉูดละ แล้วคือไททันมือมาก็แบบเผาตัวเองจนแบบเหลือแต่กระดูกอย่างเงี้ยหรอ
おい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 。
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ แผนของมันคือมันจะทับ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ยตาย เอ้า เฮ้ยจบ <laughs> ไม่ได้คือ เมื่อกี้ เมื่อกี้เรานึกว่ามันเบรก คือจบแล้วเหรอ สำหรับตอนมันสั้นมากเลยอะวันเนี้ย คิดว่าตอนต่อไปน่าจะเป็นแบบตอนที่ให้เห็นแบบเรื่องก่อนหน้าอะไรเงี้ย เพราะดูจากตัวอย่างแล้ว เฮ้ย มาสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ต่อสู้ล้วนๆแล้วมีการแบบว่าเผยให้เห็นว่าจริงๆแล้วไททันเกาะก็มีจุดอ่อนของมันเหมือนกัน ทั้งตัวไม่ได้เป็นเกาะหมด แต่มันจะมีรอยต่อข้อต่อจริงๆอันนี้เราเห็นตั้งนานแล้วแหละว่ามันจะแบบมีข้อต่อของมันอะก็นี่ก็คิดนะทำไมไม่ฟันตรงที่มันแบบว่าไม่มีเกาะวะฟันแต่ตรงเกาะอยู่ได้ แล้วส่วนไททันมหึมาก็ใช้แผนการที่แบบว่าเผาตัวเอง เพื่อที่จะว่าไม่ให้ทีมสำรวจอะโจมตีก่อนจู่ๆเนี่ยตอนท้ายก็คือให้ร่างของไททันมหึมาลงทับร่างของเอเลนและตัวเองเนี่ยแล้วมันสื่อสารกันตอนไหนวะ <laughs> คือมันมีภาษาไททันเหรอ สั้นๆสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในตอนที่ แปด ต่อเลย นั่นก็คือซีซั่น Attack on Titan ซีซั่นสอง ตอนที่ แปด กันแล้วทุกคน มาเรามาดูกันต่อ อ่า โอ้โห แรงมหาศาลเลยนะ เพราะมันเป็นแบบขนาดมหึมา ดูดิ โอ้ย โอ้โห โอ้ ทุกคนต้องแบบช่วยกันปกป้องแบบยึดติด โอ้ยปิวไปแล้ว โอ้โห มันแรงมากอ่ะ อุ้ยมันระเบิดเลยอ่ะ โอ้คือแบบ เฮ้ย ซาชาเป็นคนปกป้องอาร์มีนเหรอ ฮะ โอ้โห อย่าบอกนะว่ามันเอาไปแล้วอ่ะ ไม่แล้วคือแบบตอนที่แล้วอ่ะไททันมึกมาก็ขโมยตัว ยูยูมินกับตัวอีกคนนึงไปแล้วอ่ะ เอ้ย โห เล่นขโมยแบบนี้เลยอ่ะ โอ้ยขี้ขโมยอ่ะทำไมทำไมต้องขับทำไมต้องเอาตัวเอเรนไปอ่ะ มันมีแผนอะไรสักอย่างที่จะแบบ เป้าหมายของมันคือกำจัดมนุษยชาติแล้วแล้วเนี่ยยังไม่มีการเผยตัวบอสเลยนะว่าจริงๆคือหมายหัวว่ามันต้องมีพระราชาอยู่ในนั้นใช่ไหมตรงกลาง และไอ้สัญลักษณ์เทพีมันคืออะไรอ่ะเราอยากจะรู้จักชื่อไม่ถึงไม่รู้ว่าชื่อกำแพงอ่ะเป็นชื่อของเทพีหรือเปล่า แต่คือแบบว่าอยากรู้ว่าเทพีแต่ละกำแพงอ่ะชื่อว่าอะไร และภาพวาดอ่ะที่เป็นพระราชาใช่พระราชาองค์เดียวกันกับที่อยู่ในเมืองนี้ไหมแล้วเด็กสามคนเนี่ยเอ่อจำนวนของภาพวาดอ่ะมันไปอยู่กับมันไปเป็นจำนวนเดียวกันกับเทพีด้วยอ่ะเออก็เลยแบบสงสัยเนี่ยประเด็นคือตอนเนี้ยก็ยังไม่มีข้อมูลของเนี่ยไอตัวเนี้ยนะว่าเป็นใครมาจากไหนไอไททันเยติเนี่ยผู้ไล่ผู้ไล่ตามตอนที่สามสิบสามก็คือตอนที่แปดของซีซั่นสอง อือหือเอากำแพงไปอุดหินเอ้าหินเดียวกันกับเขตท้อนี่ไงเนี่ยเป็นเขตท้อที่เอ่อตัวเอเลนเอาหินมาอุดจะบอกนะว่าคุณฮาเนสเอาผู้บัญชาการวีซีมากินเหล้าเองเหรอ <laughs> พอบพอบอ
ここで寝たら体壊しますよ。
อุ้ยโอ้โห ตบตบเมงด้วยถ้าทำแนวหน้าของพวกฮาเนสวิ่งเรียบมาตามกำแพงก็ปลอดภัยดี อีกเดี๋ยวก็คงกลับมาแล้วมั้งฝั่งนี้คือเฮ้ยแป๊บนึงนะ ตอนเนี้ยโอเค จบแป๊บได้ได้ข้อมูลเพิ่มละ เธอจะรู้จังว่าโตในชีดอนในเส้นทางอยู่เดียวนะถ้าเป็นแบบนั้นโอกาสที่จะพบไททันก็คงน้อยมาก ซึ่งถ้ามีรูที่กำแพงจริงมันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนั้น อ่ามาแล้ว ได้ยินว่าจับเจ้าหนูที่ว่าได้ตัวหนึ่งสินะ แต่เราช้ากว่าหนึ่งเก้าแต่นั่นคงทำให้พวกด้านในกำแพงเริ่มคิดได้บ้างแล้ว ด้านในกำแพงว่ากล้าพอที่จะตายไปพร้อมกับความเชื่อคร่ำครึหรือเปล่า เฮ้ย มีความแบบ มีความกบฏนะแบบ เพราะว่ามันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างที่แบบว่า เห็นไม่ตรงกันแน่เลยอะแบบข้างใน กับข้างนอก อ้าวนี่มันเหตุการณ์ช่วงนั้นนี่ ช่วงที่ทั้งสามคนอะไปอยู่ในนูแล้วอะที่ตอนที่แบบยิงยิงยิงกันอะ ตอนซีซั่นหนึ่งใช่เปล่าอะอ้าวไม่ใช่ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ที่พามาแล้วไม่เจอไททันน่ะ ครั้งนี้อาจจะพลาดโอกาสไปจริงๆ จากนี้มารวมพลังกันไปเผชิญหน้ากับไททันดีไหมล่ะ ขี้ขาด คือแบบ ไม่มีรูบนกำแพงสินะ เออนี่หน่วยสารวัตรไอ้หน่วยสำรวจนี่ ตอนนี้เรากำลังรายงานที่เขตทอสเราไปเจอกับหน่วยสำรวจที่นำโดยในกลุ่มนั้นมีทหารรุ่น หนึ่งศูนย์สี่ ที่ไม่ได้ติดอาวุธอยู่หลายคน และสามในกลุ่มนั้น เป็นไททัน โอ้ย อาจารย์ยังอยู่ในนี้เนี่ย เออจริงด้วย <laughs> สามคนเลยเหรอ เออ พอตัวตนถูกเปิดเผยแล้วเป็นไงต่อ หน่วยสำรวจก็เข้าไปปะทะกับไททันมหึมาและไททันเกราะครับ กว่าเราจะตามไปสมทบการต่อสู้ก็ อุ้ยพอ พอว่าพี่ซิกคือแบบยังทำหน้ายิ้มได้อยู่อ่ะ โอ้ยอามินลูกสะบัดสะบอมเลยเนี่ย โอ้ย
いじめが運やた奴らは熱と殺す。
อ๋อ ทั้งหมดคือแบบว่าโดนไอร้อนที่แบบเกิดจากไททันมหึมาไงอุ้ยมีการอ๋อมีการขยี้หัว โอ้สภาพของมิคาสะคือไม่ไหวจริงอ่ะ เฮ้ย eat cracker เฮ้ย ย้อนกลับมาในอดีตแล้วอ่ะ เอ็นเขา
エレンがどうした？
โอ้โห มิคาสะคือแบบ
僕が買った
คุณขโมยขนมปังที่ผมซื้อมา เขาก็เลยจะไปเอาคืน โอ้ มิคาสะนี่คือแบบว่า สุดยอดเลยอ่ะ
だから言ってんだろ、もう食っちまったんだ。
โห หน้าตาคือกวนโอยมาก เอ้ย ไอพวกบ้าเอ้ย อู้อู้อู้อย่าเพิ่งใช้กโอ้ยอย่าเพิ่งใช้กำลังจ้า โอ้ ใจเย็นใจเย็น โอ้ยเอเลนเอ้ย เอเลนใช้กำลังก่อนนะ อ่า พิกซิส โอ้โหหมดแต่กินเหล้าอ่ะ อ๋อ เออ เอาพวกนี้รู้เห็นด้วย เอเลนถ้าไม่รีบกลับไปฝ่าฟืน ฝ่าผ่าฟืนอ๋อ โอ้โห การเคลื่อนไหวคือ โอ้ย โอ้ย เอาโอ้โห เจ็บไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห ทำไมฉากแอคชั่นของตอนเนี้ยมันดูแบบมันกว่าตอนซีซั่นหนึ่งวะ หรือว่ามันน่าจะขยายป่ะ น่าจะขยายแบบฉากแอคชั่นขึ้นหน่อย ขยายฉากแอคชั่นมากกว่าเดิมอะ พอแล้วเพนโอ้โห อันนี้คือทีมองครักษ์ทหารป่ะ ที่เป็นตาสัญลักษณ์มา เออพวกเขาก็รีบกลับดีกว่า พวกเราก็รีบกลับไปดีกว่านะ โอ้ยมิคาสะสวยมากโอ้ยแต่ท้องฟ้าสวยกว่า
アルミン、エレンはどこ？ミカサ、お
โอ้โห ไอไททัน แต่ทำไมหลังๆเริ่มเนี่ยซีซั่นสองมันมีแต่ไททันตัวที่เป็นแบบแคลแกนอะยูมีด้วยโดนเบอร์โทแล้วฆ่าตัว ไม่แต่มันฆ่าไปสองคนนะ
からもうごじかん。
นี่ก็ผ่านมาห้าชั่วโมงแล้ว โอ้
その後を追っているの。どうして
どうして
側に運べないからだ。スリフトがここに来るのを待つしかない。
หัวหน้าหมู่ฮันซี่ อ๋อ คนนี้ชื่อฮัน ฮันซี่หรือฮันจิ สรุปว่าฮันซี่คือชื่อเต็มเหรอ อ๋อ ก็คือฮันจิ เป็นแบบนี้อีกแล้ว
ここ痛い。
เจ็บตรงไหนเหรอ เปล่า แค่หัวกระแทกแรงนิดหน่อย ไม่ แต่มันเคยเจ็บแบบนี้เมื่อตอนที่แบบว่า ตอนที่เอเลนถูกแอนนี่จับตัวไป ฉันรีบตามไปทันที
でようやく
และสุดท้ายก็รับ
取り戻せた。
ก็พาตัวกลับมาได้ แต่ว่าผ่านไปห้าชั่วโมงแล้วแล้วก็
ごじかんも経った後。
อุ้ยผ้าพันคอสีแดง
レオン。
เอเลนถึงชอบไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากพวกเราอ๋อ มิคาสะ เอเลนชอบพุ่งออกไปคนเดียวตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแหละ แล้วก็ทิ้งพวกเราไว้ โอ้ย เขาคงเกิดมาใต้ดาวแบบนั้นละมั้งอย่ามาซึ้งตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบ ฉันก็แค่อยากอยู่เคียงข้างแท้ๆ อุ้ย
だけな。
โอ้แล้วคุณฮันเนสเห็นพวกเด็กๆไปเห็น เห็นพวกเนี้ยตั้งแต่เด็กๆอ่ะ คือแบบผ่านมาแล้วกี่ปีอ่ะห้าปีป่ะ
病職しかねえが。
อ่ะเสบียงคือแครกเกอร์ รสชาติไม่ดีไม่แย่ แต่แครกเกอร์อร่อยนะ อ่าดื่มเหล้าอีกแล้ว ก็นะ มันก็มีทุกที่ไม่ใช่หรอ
あの悪ガキの怒
ตามล้างตามเช็ดวีรกรรมที่เด็กนั่นก่อไว้ <laughs> มันเป็นหน้าที่ของพวกเธอมาตั้งนานแล้วนี่ พวกเด็กเกเรในเมืองกับไททันมันก็ต่างกันเยอะนะคะ คิดถึงสมัยก่อนน่ะ ต่อให้อีกฝ่ายมากันสามหรือห้ามันก็เข้าไปบวกทั้งหมดอยู่ดีโอ้ยมีข้าวสาร
連れ去られ
โอ้ยมีข้าวสาร แบบเนี้ยรับไม่ได้มัน โอ้ความอ่อนไหวของมิคาสะมัน มันสะเทือนใจอ่ะ
たったの二人だ。相手が誰であ
นี่ขนาดแบบตัวละครปิดปากอ่ะ แต่ดูสายตาดิ โอ้โหแบบ
いつもそうだろ
ยิ่งปิดมันยิ่งแบบรู้สึกอ่ะ
う。ああ、あの日常が好き
เคยเห็นไหมตัวละครที่แบบปิดปากแล้วน้ำตาไหลอ่ะ อันเนี้ยรู้สึกกว่า
だったのかもしれんが、やっぱり俺は役立たずの飲んだくれ兵士、
โอ้โห
なんでもない日常を取り戻すためだったら行くぞ。お前ら三人が揃って戻らないからな。
โอ้ยประทับใจอ่ะ เอาซีนนี้ดีนะ โอ้ยอยากกินแครกเกอร์แล้วเนี่ย อ่ะแล้วทำไมแครกเกอร์เป็นแบบว่าเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย โอ้แล้วโอ้แล้วถ้ากิน โอ้ยเอ็นดูอ่ะ เอ็นดูจริงๆ เอ็นดูสองคนเนี้ยแล้วท้องฟ้าก็สวยได้ทุกซีนจริงๆ คือซีนเมื่อกี้เป็นซีนที่แบบว่าเราประทับใจอ่ะ มันมันมันทำให้เราคิดถึงวันเก่าๆ คิดถึงช่วงแบบหลายปีที่ผ่านมาแล้วอ่ะ ตัวคุณฮาเนะเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่อยากให้ตายมากเฮ้ยแล้วถ้าตายขึ้นมา เราจะทำไงวะเป็นตัวละครที่เห็นความเติบโตของเด็กสามคนนี้มา
やっぱり君には残って。
คริสตานี่ก็ยังสงสัยอยู่อ่ะ
ユミルがさらわれたのに、ここでまわかるはずでしょ。
ถ้าเธอสองคนน่าจะ
クリスタの言う通りだぜ、
อย่างที่คริสตาพูดนั่นแหละอามิน
アルミン。俺はまだ信じられねえ。ライナーもベルトルトも口から直接聞くまでは。
จนกว่ามันจะพูดออกมาจากปากตัวเอง
団長、間に合ったのですね。そう下ろす。
คุณน่ะสิ
モーブレット。
เมื่อบริดขอขอแผนที่หน่อย
に小規模だが
จากตรงนี้ไปอาจจะไกลหน่อยแต่มีป่าขนาดใหญ่
目指す。
เราควรไปที่นี่โอ้โหสภาพ
鎧の特殊な足跡は隠しようがないと思う。
คงซ่อนรอยเท้าของไททันก่อนไม่ได้แต่ว่าบางทีพวกนั้นคงหมายตาที่นี่ก่อนเพราะถึงจะมีพลังไททันแต่ถ้าอยู่นอกกำแพงก็มีสิทธิ์โดนคุกคามโดยไททันตัวอื่นได้เหมือนกัน
以外じゃ他の巨人の脅威にさらされるようだし、じゃなくても
อาจไม่เท่าเอเลนแต่ก็อาจเหนื่อยพอตัว
えらく消耗していたらしいよ。
อ๋อที่อันนี้หมดแรงจนต้องหลับไปที่สถานที่นั้นน่ะแล้วตื่นมาอีกทีอ่ะ
進む体力が残ってないものと、巨人の手の届かないところで休みたいと。
อ๋อฉากนั้นเอง เพื่อเราจนกว่าจะมาถึงตอนกลางคืนที่พวกไททันเคลื่อนไหวไม่ได้ โอ้ยอยู่ในป่าแล้วอ่ะ โอ้เป็นรอย อะไร แขนขาดหรืออะไรอ่ะแขนขาดหรืออะไร อันนี้คือแขนขาดกำลังงอกใช่ไหมอ่ะ ตื่นแล้วเหรอ จบเอายังไม่จบ
までにこの森に着けば
ถ้าเราถึงป่านี้ก่อน
まだ間に合うかもしれない。
ค่ำอาจจะทันก็ได้ ถึงป่าก่อนค่ำ จบอืม มาสำหรับตอนที่แปดเนี่ยก็จะเป็นตอนที่แบบว่าตัวไททันเกาะตัวเบอร์โทลักพาตัวเอเลนไปแล้วแล้วมันก็มีการเล่าเรื่องของเอเลนมิคาสะอามินในสมัยเด็กๆพร้อมกับตัวคุณฮาเนสด้วยเราประทับใจซีนที่คุณฮาเนสพูดกับมิคาสะและอามินแบบพูดปลอบใจนั่นแหละว่าแบบเออเอเลนมันก็เป็นอย่างนี้แหละแบบว่าปุ่มบามอย่างเงี้ยมันก็ต้องต้องให้พวกนายเป็นคนตามล้างตามเช็ดอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าก็เข้าใจเถอะว่าเอเลนเนี่ยมันก็ถ้าไม่มีเอเลนหรือถ้าไม่ครบสามทำให้คุณฮาเนสรู้สึกแบบว่าไม่ดีอยู่ดีภารกิจต่อไปก็คือตัวรุ่นพี่ฮันจีเนี่ยสันนิษฐานว่ากลุ่มเหล่านี้จะมุ่งหน้าไปที่ป่าแห่งหนึ่งเพราะว่าต้องการพักผ่อนซึ่งมันก็จะไปโยงกับซีนเปิดของตอนที่เท่าไหร่นะตอนที่ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ที่แอนนี่ตื่นมาในห้องคือสุดท้ายแล้วไททันก็ต้องการพักผ่อน <laughs> หมายถึงว่าจากการต่อสู้อ่ะก็ต้องผ่อนอยู่ดีแล้วยิ่งแบบว่าไททันเกาะแล้วเบอร์โทเนี่ยเพิ่งต่อสู้กับเอเลนมาแบบเหนื่อยก็เลยต้องแบบว่าหาที่พำนักพักพิงในป่าเพราะว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการทำร้ายไททันตัวอื่นที่อยู่รอบนอกอาณาเขตอะเพราะจริงๆไททันทุกตัวไม่ได้เป็นมิตรเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะ <laughs> แล้วก็นั่นแหละทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่ป่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนง่วงนอนแล้วไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย